สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาออกแบบลายผ้าครับแบบนี้นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมี reference ด้วยนะครับเป็นผ้าไหมจริงๆเลยนะครับเอามาเป็น inspiration ในการทำงานนะเวลาทำก็อาจจะไม่ต้องเหมือนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหรือจะมีการดัดแปลงแล้วก็ตกแต่งให้เป็นสไตล์ของตัวเองเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับวันนี้ครับเปิดหน้ากระดาษมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือเรามาดูกันก่อนก็ได้ตัวนี้ปูพื้นสีกรมท่าลงไปแล้วใช่ไหมครับเรามาเลือกสีกรมท่าอ่ะของผมมีอยู่แล้วนะครับผมจะเทลงไปเลยนะครับหลังจากนั้นครับมาที่ส่วนงานตั้งค่า drawing guide อ่ะสำหรับคนอื่นอาจจะยังไม่ได้ตั้งค่านะครับมันจะเป็นแบบนี้นะมาแล้วก็ติ๊กเขานะครับเปิดเขาหลังจากนั้นมาติ๊ก edit drawing guide คนอื่นอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เป็น ทู ดี grid นะครับให้มาเลือกตัวที่เป็น symmetry หลังจากนั้นมาเลือก option แล้วก็เลือกตามผมได้เลยนะครับเป็นตัว quadrant นั่นเองตัวนี้ก็เปิดตาตัว assist ไว้ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับสีเส้นบางคนจะเป็นสีดำมืดใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมนี่ นี่มันจะมองอะไรไม่เห็นใช่ไหมครับสีเนี่ยเลือกได้นะครับนี่ลากมาเลยปากกาไม่โดนก็เอามือจิ้มเอาก็ได้นี่เอาสีขาวก็แล้วกันนะครับมันจะได้เห็นนะครับผม กดโอเคไปได้เลยครับหลังจากนั้นมาดูกันนะครับเรียบร้อยเรามาเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับตัวนี้ให้ติ๊กเลือกเป็นตัว drawing assist นั่นเองนะครับเวลาเราวาดมันจะได้แบบ อ้างอิงไปตามค่าเส้น grid ที่เราได้ตั้งนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับมาดูจากงาน reference กันก่อนด้านในจะเป็นตัวนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับเล็กด้านในอ่ะเรามาเริ่มกันนะ วันนี้ผมใช้ brush นะครับ WARA ikat นะครับเป็น brush ที่ผมได้ออกแบบมาสำหรับงาน ikat โดยเฉพาะเลยงาน ikat คืออะไรคืองานสไตล์งานทอผ้าแบบนี้แหละครับที่จะเป็นเส้นแตกๆนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันนี่ครับผมใช้ brush ลำดับที่สามมาเลือกสีกันก่อนครับมาเลือกเป็นสีขาวนะครับเรียบร้อยหลังจากนั้นก็วาดลงไปได้เลยครับมา นี่เห็นไหมจุดนี้นั่นเองนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านในหลังจากนั้นก็จะมีสี่จุดใช่ไหมล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับมามาดูตัวนี้หลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นจุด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 ใช่ไหมครับตัวนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแค่แตะนะนี่ จุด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 นะครับแตะลงมาแตะเบาๆถ้าอยากให้เขาจุดเล็กนะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีเส้น นะครับมาดูกันเห็นไหมมีเส้นขึ้นมาคล้ายๆเป็นทรงแบบ หัวพญานาคใช่ไหมครับอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับผมมาเรามาลองทำกันนะใครจะลดบัตรก็ได้นะครับถ้ามันแบบอย่างเงี้ยน้ำหนักมันอาจจะใหญ่เท่ากันหมดอยากให้มีเล็กมีใหญ่ใช่ไหมย่อลงก็ได้ครับนี่ ย่อลงนิดนึงนะครับ จิ้มเขาค้างไว้เขาก็จะสมมาตรให้เราเองเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่จิ้มเลยบางทีมันจะเป็นอย่างนี้ถ้ามือใครไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ลากแล้วก็แตะค้างไว้นิดหน่อยนะครับผม มาผมจะทำอีกรอบนะครับ ผมอยากได้ประมาณนี้ไม่ต้องติดกันมากนะครับ โอเค ประมาณนี้ ครับลากขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้นั่นเองเห็นไหมเนี่ยเขาจะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วขึ้นมาเป็นหัวพญานาคนะครับ หลังจากนั้นก็อักขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ โอ้ สวยมากดีมากเลยครับ ทุกคนเห็นไหมไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเป็นกังวลว่ามันจะยากหรือเปล่าจะทำได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่มีอะไรยากครับทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผมนี่ไงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทำช่อด้านบนนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดู detail ด้านในกันเห็นไหมครับเลียนแบบงานทอผ้าเลยก็คือเลียนแบบเส้นด้ายนั่นเองนะครับ เห็นไหมลักษณะงานไอคายก็คือจะมีเส้นๆริ้วๆแบบนี้แหละครับ เกิดขึ้นนะครับเลียนแบบงานทอผ้าจริงๆนะเห็นไหมครับผมนี่ detail ดีมากสวยงามมากเลยเห็นไหมครับ เส้นนะครับเส้นแหลมๆแตกๆแบบนี้แหละครับ คือเลียนแบบงานทอผ้าโอ้ดีมากเลยทุกคน นะครับ เดี๋ยวมาทำส่วนด้านบนกันนะครับ ที่เป็นช่อนะเป็นฉัตรนะ ตรงนี้ขึ้นมาเป็น สี่เหลี่ยมใช่ไหมมา อย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม โอเค ดีอยู่นะ อันนี้ก็จะมีอันเล็กด้านในนะครับ แล้วก็ มีส่วนตรงนี้นะครับสี่เส้นใช่ไหมครับหนึ่งโอเค หลังจากนั้นครับมา ค่อยๆนะครับ ไล่ระดับลงมานะครับ แบบนี้นั่นเองนะ นี่ค้างไว้เขาก็จะเป็นเส้นตรงให้เรา อู้นี่ไงทุกคน ง่ายมากเลยดูดิ เราได้ทรงนี้แล้วอ่ะ แค่นี้เราก็ได้ลายผ้าไหมแล้วนะครับ แล้วดูเส้นก็ละเอียดสวยงามมากเลย มาทำช่อด้านบนอาจจะมีขีดขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมครับมา ไม่มีปัญหามาทำทำได้เลยแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็ขีดลงมาได้นี่ไง ดีมากอู้ดีมากอ่ะ สวยมากให้ตายเหอะ ผมอยากได้เส้นเล็กกว่านี้หน่อย ผมจะเอาบลัดลงนะ นี่ ผมอยากได้เส้นเล็กๆ โอเค นี่ไงทุกคน ง่ายปะง่ายมากเลยครับ ทีนี้เอามาทำด้านข้าง เห็นด้านข้างตรงนี้ไหม นี่นี่ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะ นะครับ มันจะมีขึ้นมาอีกข้างๆหัวพญานาคของเรานะครับ มา ส่วนงานตรงนี้นั่นเองนะครับ แบบนี้ โอเค เอาผมขอเพิ่มหัวบรัดก่อนนะ สักเก้าก็แล้วกัน ตรงนี้นะครับ นี่นะ ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาสักประมาณตรงนี้ นะครับ อืม ประมาณตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ไงทุกคน เห็นไหมครับ สวยมาก ง่ายมากด้วยนะครับ ส่วนงานตรงนี้เหรอ ผมอยากได้อย่างนี้มา แตะค้างนะครับ แล้วก็ ผมอยากได้อย่างนี้นะ ผมอาจจะทำอะไรที่มันแตกต่างจากต้นฉบับนิดนิดหน่อยๆนะครับ จะได้งานใหม่ที่เป็นลายของตัวเองนะครับ โดยที่เราก็ได้ inspiration มาจากงานดั้งเดิมนะครับผม หรือใครจะทำเหมือนเดิมเป๊ะๆก็ได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรถูกหรือผิดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเราในการออกแบบ อู้ ดีมากทุกคนดูดิ เห็นไหม สวยมากเลยครับ นี่ ง่ายมากใช่ไหมไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ ใช้แค่บลัดลายผ้าลากลากลากนะครับ หา reference สวยๆ มาวางแบบนี้แหละครับ แล้วก็ทำได้เลย แล้วก็มีส่วนงานตรงนี้ใช่ไหม มาครับ เรามาลองทำกันอขอบลัดเล็กลงหน่อยนะครับทำไมต้องปรับบลัดใช่ไหม ผมอยากให้มันมีน้ำหนักแบบ มีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับครับ โอเค ประมาณนี้ดีแล้วนะครับผม หลังจากนั้นครับ เราจะวาดกันมาแบบนี้ใช่ไหม นี่ไง แตะเข้าไว้ครับ เขาจะสมมาตรเองนะ แล้วก็เลียนแบบตัวนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นมาสักประมาณนี้อึ๊บนะครับ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ได้ไหมอู้ได้อยู่ครับ สวยงามใช้ได้เลย ตรงนี้เนี่ยทำขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นก็ได้นะจริงๆแล้วนะครับ นี่เพิ่มเติมขึ้นไปครับ ให้แตกต่าง โอ้ดีมากเลยทุกคนดูดิ นี่นึกอะไรไม่ออกลองไป search หาลายผ้าไหมดูนะครับ แล้วก็เอามาเป็น reference นะ งานดีมากเลยครับ มาดูกัน เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ทีนี้มาจบลายโดยการทำเส้นกรอบแบบนี้นะครับ ผมมาครับ อืมโอ้ผมอยากให้ โอ้ดีมากเลยทุกคนดูดิ สวยมากเลยครับ ทุกคนเห็นไหม ผมขอเพิ่มบรัดอีกหน่อยแล้วกัน ผมอยากได้อันนี้ใหญ่ๆหน่อยนะ นี่มันจะได้แบบว่ามีหลากหลายอารมณ์นะครับ แบบนี้ก็พอ โอเค ไม่ต้องเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ แค่นี้น่าจะโอเคแล้วแหละ สวยมากๆเลยนะครับผม หลังจากนั้นครับมาสิ่งที่จะต้องทำนะครับ ผมจะทำการ duplicate เจ้าตัวนี้นะทุกคนมาครับ ปัดไปทำการ duplicate ครับ หลังจากนั้นครับผมจะลากมาวางตรงนี้นั่นเอง เทคนิคการวางนะครับ นี่เห็นเส้นตรงนี้ไหม ตรงนี้จะต้องเป๊ะนะ จุดเนี้ยจะต้องอยู่กึ่งกลาง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เห็นไหม จุดก็ต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นพอดีนะครับ แบบนี้นั่นเอง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นทำการ duplicate นะครับ แล้วก็กลับขวามาซ้ายอยู่นี่ครับ horizontal ลากมาครับ ใครไม่ขึ้นเส้นไกด์ให้ให้นะครับ มานี่อยู่ตรงนี้นะ เปิดตา snapping นะครับ มันถึงจะมีเส้นไกด์แล้วมันจะตรงกันเดะเลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการรวมร่างระหว่าง สอง อันนี้นะครับ แล้วก็ duplicate ครับ ทีนี้ก็กลับบนลงล่างครับผมนี่เป็น vertical ครับ เรียบร้อยครับทุกคนนี่ไง เรียบร้อยละ แค่นี้เราก็ได้งานลายผ้าที่เป็น seamless แล้วนะครับ สวยงามมากด้วยใครจะเติมสีอื่นๆลงไปก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตนี่รวมร่างเลยแล้วก็เก็บลายใหญ่ไว้เป็นต้นฉบับนะครับ ตัวนี้นะเป็นต้นฉบับนะครับ เสร็จแล้วก็จะย่อตัวนี้ลงให้มันเป็นงาน seamless นั่นเองนะครับ มาย่อลงไปครับผม นี่เห็นไหมโอ้ดีมากเลยสวยมากเลยครับ ลายแรกก็สวยเลยทุกคนดูดิ เห็นไหม นะครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกแล้วก็นะครับ อย่างที่บอกนะ ลอง search หาลาย แล้วก็มาลองแกะลายดูก่อนก็ได้ครับ เริ่มจากดูลายของจริงไปก่อน หลังจากนั้นเราค่อยเสริมเติมแต่งให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ เพิ่มลวดลายที่เราต้องการลงไปด้วยนะครับ บางคนก็จะเป็นสายดอกไม้ใช่ไหมล่ะ ชอบวางดอกไม้ ชอบวางลายธรรมชาตินะครับ แบบนี้เพิ่มเติมลงไปเป็นไงทุกคนสวยมากเลยครับ เห็นไหม การออกแบบลายผ้าไหมครับ ไม่มีอะไรยากเลย ซึ่งตลาดก็แบบมีความต้องการเป็นอย่างมากเลยนะ ลายพวกนี้นะทุกคนนี่ส่งขายในหมวดผ้าม่านนะครับ ผ้าพื้นเมืองนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ไปเซรามิกได้ไปกระเบื้องได้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวยงามนะครับ ต่อไปเป็นลายที่สองครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับสำหรับลายที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำประมาณนี้นะ จะสังเกตว่ามีสองสีด้วยใช่ไหมครับ เรามาเล่นสีกันตัวนี้ เก็บนะครับ เรียบร้อยอ่ะขออนุญาตรวมร่างก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เก็บไปครับ เปิดขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ ติ๊กให้เป็นตัว drawing assist นะทุกคน เรียบร้อยครับ ทีนี้มาเริ่มทำงานกัน ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนการตั้งค่า drawing ใหม่นะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสี่ด้านนะครับ มันจะเป็นแค่ขวากับซ้ายใช่ไหมครับ ส่วนงานตรงนี้นะ มาครับผม มาคลิกที่ตัว Canvas มาที่ drawing guide แล้วก็คลิก edit drawing guide นะครับ เลือกตัว symmetry option แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ ตัวแรกนะที่เป็น vertical นะครับผม หลังจากนั้นกดดันไปได้เลยเรียบร้อยครับ นี่แหละ สิ่งที่จะทำตอนนี้คือจะพาทำช่วงบนก่อนนะทุกคน จะพาทำช่วงนี้นะครับ เหมือนเดิมเราเปลี่ยนหัว brush กันดีกว่า ลองใช้ brush ตัวที่ เจ็ด ก็แล้วกันนะครับ มาวาดลงไปได้เลยครับผมมา นี่อู้เห็นไหม brush ตัวนี้ก็สวยเห็นไหมครับนี่ เป็นเส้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 นขีดขีดนะครับ เห็นไหมสวยมากเลยครับนะครับ ลองใช้ดูเพราะว่า brush แต่ละตัวผมก็ออกแบบมาให้มันใช้งานได้หลากหลายนะครับผม ทีนี้มาทำด้านในนะ ผมอาจจะไม่ทำเหมือนเป๊ะนะครับ ผมอยากได้เป็นรูปคล้ายๆ รูปหัวใจแบบนี้นั่นเองเห็นไหมนะครับ อันนี้ผมจะถมไปเลยก็แล้วกันนี่ผมอยากได้เป็นรูปหัวใจทุกคน อาจจะแตะนิดนึงอึ๊บโอ้ดีมากดีมากนะครับ แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับมาสามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมอีกหนึ่งอันใช่ไหมตรงนี้ผมเป็นความตั้งใจนะ ผมจะทำสูงๆไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาทำงานช่อตัวนี้กันนะฉัตรตัวนี้นะครับผมวิธีทำที่ง่ายที่สุดเราอยากให้เขาเป็นแบบเส้นตรงใช่ไหมเราไกด์เขาก่อนก็ได้ครับมานะครับ นี่นี่วาดเป็นเส้นตรงไปก่อนหนึ่งเส้นนะครับ ตรงๆนะครับ เป็นเส้นไกด์ไปก่อน หลังจากนั้นค่อยมาเพิ่มนะครับ หัวบลัดแล้วก็ทำเป็นฉัตรขึ้นไปนะทุกคน ผมอยากได้สักตรงนี้ครับ มานี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำต่อไปได้เลยนะ ประมาณนี้ครับผม ขอดูหน่อยนะครับ มันจะต้องเป็นฉัตรนะครับ เล็ก อ่า เล็กลง เล็กลง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ อืม ผมว่าก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะครับ อืม อาจจะไม่ได้แหลมขนาดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ ดีมากครับผม เห็นไหม เรามาทำส่วนด้านในกัน เห็นไหม ของเขาจะมีเป็นจุดๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ใครจะเพิ่มเติมแบบทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่แค่จุดๆนะครับ แค่จุดๆบางทีมันอาจจะน่าเบื่อเกินไปก็ได้ เราก็เพิ่มเติมนะครับ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ฝึกไปด้วยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า อืม นะครับ ไม่มีอะไรถูกหรือผิดอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการออกแบบของเรานะครับผม ผมว่าใช้ได้สวยงามแล้วครับ อาจจะยังดูไม่ค่อยออกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะมาเพิ่มสีให้นะครับ สีตัดกันดีกว่านะครับ บวกขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ หลังจากนั้นเลือกสีที่ต้องการของเขาเป็นสีแบบโทนม่วงๆใช่ไหม เราจะใช้สีชมพูก็ได้นะทุกคน นี่หรือจะโทนม่วงเหมือนเขาก็ได้ครับ เสร็จแล้วลากลงไปได้เลย ว้าว ม่วงแบบสว่างมาก หลังจากนั้นกดเลือก freeform แล้วก็ลากขึ้นมา สีม่วงจะอยู่สักประมาณช่วงนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค นี่จะอยู่ประมาณช่วงนี้ นี่นี่นี่ โอเค ผมจะให้เขาอยู่ประมาณช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอแบบม่วงเข้มกว่านี้ได้ไหม นี่นี่นี่โทนนี้เลยไหม โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ดีมากเลยครับผมมา หลังจากนั้นเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ครับมา แต่มันควรจะอยู่ข้างล่างนะ เอาลากลงมาข้างล่างครับ สาเหตุก็เพราะว่าผมจะใช้สีน้ำเงินวาดด้านล่าง เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องขยับลงมาด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นมาติ๊กให้มันเป็นตัว drawing assist นะทุกคน มาครับ หลังจากนั้นก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะ แต่เอาก็ได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลากลงมา เพนเอาเลยแบบนี้ก็ได้ นี่ เพนเอาก็ได้ทุกคนนี่ หรือจะเอาเฉพาะช่องตรงกลางก็ได้ครับ ไม่มีอะไรถูกหรือผิดทั้งนั้นนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน นี่วาดลงมานะครับ ส่วนนี้ก็วาดลงมา อืม นี่เห็นไหมรายละเอียดดีมากเลยเห็นไหมล่ะ สวยมากเลยครับ เส้นเป็นแนวไอคาร์ดแบบเส้นถี่ละเอียดดีมากเลยทุกคน ตรงนี้มาอยากได้เป็นฉัตรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเนี่ย อืม เพิ่มเติมด้วยตัวเองก็ได้ครับ นี่ อย่างที่ผมบอกมันไม่มีถูกหรือผิดหรอก มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะออกแบบแบบไหนอู้ผมว่าดีเลยนะทุกคนเนี่ย สวยเลยนะครับ หลังจากนั้นมาครับ เราลองมา ผมจะรวมสองอันนี้เลยนะครับ เป็น layer เดียวกันนะครับผม ดีมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงต่อกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาทำแบบนี้ก็ได้ทุกคนย่อลงนะครับ แล้วเอามาวางเรียงด้านนี้ดูนะ โอเค สักประมาณนี้นะครับ ผมว่าอาจจะต้องย่ออีกนิดหน่อยนะครับผมมา จะต้องย่อนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาครับ หลังจากนั้น duplicate ครับผม แล้วก็ลากเขาออกมาครับ ลากออกมา ประมาณนี้ นะ โอ้ดีอยู่นะครับ อืม ไม่มีอะไรเสียหายมา มีเส้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไร หรือใครอยากจะไม่ให้เขามีเลยประกบกันแบบเนียนกริบเลยก็นี่ครับ ขยับเข้ามา กินเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นะครับ นี่ไง ไม่มีถูกหรือผิดนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละ เพราะว่ามันเป็นงานดีไซน์ของเราจะให้เห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้นะครับ โอเค ผมว่าดีเลยนะ สองตัวนี้มันควรจะครึ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ นี่มันควรจะครึ่งของเส้นตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ ขอดูหน่อย โอเค ควรจะครึ่งหนึ่งพอดี อืม รวมร่างเลยครับ รวมเลย แล้วก็ duplicate ออกมา ลากออกมาครับ นี่เขาจะเป๊ะพอดี เห็นไหมล่ะ เห็นก็ได้เส้นน่ะ เห็นก็ได้ไม่ได้มีอะไรถูกหรือผิดเลยครับ หรือใครจะอยากจะ อ่า ไม่เห็นก็ลากเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ select อย่าลืมถ้าไม่เห็นก็ต้องเก็บด้วยฝั่งนี้ด้วยเห็นไหม ก็ต้องให้เขากินมานิดนึง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เห็นไหมมันยังมีอยู่ ถ้าไม่อยากให้เห็นก็ต้องให้เขากินไปนิดนึงครับ ลากเขามา นิดนึงแบบนี้นะ เรียบร้อย โอเค ดีมากเลยครับ ได้แล้วเฉพาะฝั่งนี้ ใครไม่พอใจฉัตรอยากได้สูงกว่านี้ก็ นะครับ วาดเพิ่มเติมได้ไม่ได้มีปัญหานะครับผม นี่เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจนะ หลังจากนั้นคลิกให้เป็นตัว drawing assist นะครับ แล้วก็วาดฉัตรแบบ ฉัตรอย่างนี้ครับ อืม อืม แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ อยากได้สูงๆใช่ไหมล่ะ เห็นไหม ก็วาดเอาก็ได้ครับผม แต่ก็ควรจะทำให้เสร็จตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับ ก่อนที่จะเอามาประกบเป็นแผ่นแบบนี้นะ มันจะได้แบบ เอ่อ เหมือนกันนะครับ หรือจริงๆก็ไม่ต้องเหมือนก็ได้ งานทอผ้า งานพิมพ์ผ้าอย่างเงี้ยทุกคน มันไม่ต้องเป๊ะหรอกครับ เวลาเราทำจริงๆ มันจะมีส่วนงานเลอะๆ มันจะมีแบบเส้นด้ายโผล่ๆขึ้นมาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปซีเรียสแบบขนาดนั้น อยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมมา โอเคครับผม ดีมากเลยทุกคนเห็นไหม สวยงามครับ ยอดเยี่ยม ทีนี้มาทำส่วนงาน นะครับ นี่นี่นี่ด้านล่างกันบ้างนะครับ กลับมาที่ layer ของเรานะครับ layer ตัวนี้ก็แล้วกันนี่นี่ นะครับ มาที่หัว brush แล้วผมจะใช้สีขาวนะครับ เป็นสีขาวนะ นี่แค่สีขาวลากเส้นมาได้เลยครับ ตรงๆ นี่ทุกคน โอ้มันจะมาประกบกันเอง นี่แตะเขาไว้ครับ นี่เขาจะเป็นเส้นตรงแบบตรงเด๊ะเลยทุกคน เห็นไหมครับ ตรงนี้มันว่างเกินไปไหมลองใส่อะไรดูไหมครับนี่ไง โอ้ดีอยู่นะเนี่ยสำหรับด้านล่างผมว่าเราไม่ต้องดูตาม reference ก็ได้ครับทำแบบอย่างอิสระตามที่ใจเราต้องการได้เลยก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมอ่ะผมจะลองแบบทำตามใจตัวเองเลยก็แล้วกันนะผมจะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับติ๊กให้มันเป็นตัว drawing assist นะครับเรียบร้อย ขอสีขาวเหมือนเดิมก็ได้หรือจะเป็นสีนี้ก็ได้เอามาลองดูนะครับ เสร็จแล้วก็มา ตัวนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ฉันจะทำแบบว่าตามใจตัวเองนะครับ อึ๊บผมอยากจะทำตามใจผม เอาเข้ามา แบบนี้ อืม นี่จะทำอย่างนี้เลยนะครับตามใจตัวเองนะครับผมสวยอยู่ครับเอาสีขาวมาแซมด้วยก็ได้ นี่ไง สีขาวมาแซมด้วยก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับได้อยู่ครับทุกคนเห็นไหมสวยงาม ลองดูครับครับผมจะลองย่อลงนะ แล้วก็ผมอยากจะยืดให้เขาแบบแหลมๆขึ้นมา สวยงามได้อยู่ครับมา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลากมาเลย ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ duplicate นะครับ ลากออกมาครับ ให้เขาขึ้นเส้นแบบนี้นะแสดงว่าเป๊ะแล้วนะครับผม ลากออกมาครับเดี๋ยวค่อยรวมทีเดียวก็ได้ นะครับ ให้เขาขึ้นเส้นแบบนี้แสดงว่าเป๊ะนะครับ โอเคขออีกหนึ่งอันมาครับลากออกมา duplicate แล้วก็ลากออกมานะครับ อืม เขาขึ้นเส้นแบบนี้แสดงว่าเป๊ะ นะครับขึ้นเส้นสีฟ้าหลังจากนั้นผมจะรวมเลยนะครับ แล้วก็ต้องย่อลงไปให้มันเป็นครึ่งหนึ่งนะทุกคนนี่นี่ย่อลงมาเลยครับมาที่ freeform นะเพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ uniform มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะสมมาตรเวลาเราย่อแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้เขาสมมาตรใช่ไหมล่ะเราอยากได้ freeform คือจะย่อเฉพาะด้านข้าง เรียบร้อยหลังจากนั้นทำการ duplicate เรียบร้อยครับแล้วก็ลากออกมาได้เลยทุกคน นี่ไง สวยงามเป๊ะ ปังแน่นอนเห็นไหมครับ นี่ง่ายมากเลยทุกคนเห็นไหมล่ะไม่มีอะไรยากนะผมว่าเห็นไหมครับนี่ไงเรียบร้อย นะครับสวยงาม ใครไม่พอใจอยากจะเปลี่ยนสีก็ได้นะมาลองเล่นสีกันดูไหม อ่ะมาที่ส่วนงาน background นะครับลองเปลี่ยนสีดูก็ได้ทุกคนนี่ เห็นไหมล่ะโอ้สีอื่นๆก็โอเคอยู่นะนี่แดง นี่แดงสดก็สวยนะครับ เขียวก็โอเคส่วนงานตรงนี้นะครับถ้าไม่ชอบก็มาลองเล่นดูนะครับผมสำหรับผมก็อ่ะ น่าจะโอเคแล้วแหละกลับไปเหมือนเดิมดีกว่านะครับเห็นไหมทุกคนไม่มีอะไรยากเลยครับใครอยากให้มันมีความ ikat มากกว่านี้อย่าลืมมาใช้ตัวนี้ครับผมนี่ บลัดหัวลำดับที่ สิบสอง นะครับ แล้วก็ลองดูครับ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ครับผม นะครับ สิบสอง นะ แล้วก็เลือกสีขาวลองดูครับ นี่ไง เนี่ยนี่นี่นี่เขาจะขึ้นอย่างนี้แหละมาเห็นไหม เนี่ยขึ้นเส้นอย่างนี้แหละมาเห็นไหมครับ นี่ แตะลงไปเลยเห็นไหมครับ ความงามก็จะบังเกิดเพราะว่าอีเส้นเส้นนี่แหละครับผมนะครับ มันจะเลียนแบบงานทอแบบทอจริง ๆ เห็นไหมเนี่ย เลียนแบบคล้ายๆเส้นด้ายโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ยากไหมทุกคนผมว่าไม่ได้ยากนะ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับทำงานง่ายมากๆ โดยใช้บลัดของผมนะที่ผมได้ออกแบบไว้แล้วนะครับหนึ่งชุด สิบสอง หัวแปรงผมขายแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เราสามารถเอามาสร้างสรรค์เป็นอะไรก็ได้ง่ายมากเลยครับ ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่านี้แล้วนะครับทุกคน งานพวกนี้ขายที่ไหนครับ เวลาเราออกแบบไปแล้วแน่นอนเว็บสต็อกนะครับ Shutterstock Adobestock นะครับ หรือจะเป็นพวก iStock นะครับ เว็บขายภาพออนไลน์ทุกเว็บส่งขายได้หมดเลย นอกจากนี้ครับ ยังไปอยู่ในส่วนงานของตลาด พี โอ ดี ก็คืองาน Print on Demand Print on Demand คืออะไรก็คือตลาดสิ่งทอนั่นเองทุกคน มันจะเอาไปทำเป็นผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะ พรม ลายหมอนอิงต่างๆ ก็คืออยู่ในงาน Home and Decoration นะครับ สามารถเอาไปผลิตงานประเภทนั้นได้หมด นอกจากนี้ยังเอาไปส่งขายที่งาน เค ดี พี Amazon นะครับทำเป็นปกสมุด Planner นะครับ สมุดหนังสือใดๆก็ได้ขึ้นอยู่กับเราในการออกแบบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มี Amazon เองก็เปิด Merch ขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ สามารถอัพงานขึ้นไปแล้วมันจะไป map กับตัว Product ให้เลยนะครับ คล้ายๆกันกับตัวงาน พี โอ ดี พี โอ ดี คืออะไรกับ Print on Demand อยากเห็นตัวอย่างงานเข้าไปดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ Society หก นะ Society หก แล้วก็ตัว Red Bubble นะครับ ลอง search ดูนะ หรือลองค้นดูก็ได้ครับ ใน channel ของผมก็เคยมีอธิบายไว้แล้วนะครับ ลองค้นดูนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาพาทำนะครับ งานลายผ้านะครับ โดยใช้บรัชที่ผมได้ออกแบบเพราะนักเรียนหลายคนบอกว่าอาจารย์ เอามาแล้วทำงานง่ายสะดวกมาก แต่ว่าคิดลายไม่ออกเลยทำยังไงดีใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยพาทำเป็นตัวอย่างหา reference ก่อน ถ้าเรายังไม่มีไอเดียนะครับ หา reference จากนั้นก็ลองวาดตามดูนะครับ แล้วก็ลองเพิ่มเติมบางอย่างด้วยตัวเองลงไปด้วยนะครับ เราก็จะได้งานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ inbox ได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ